1ปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก
นะคะงั้นเดี๋ยวเราไปที่คุณหมอวันนี้ค่ะรองศาสตราจารย์นายแพทย์สมศักดิ์ เทียมเก่านะคะอายุรแพทย์ประสาทวิทยาภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์หมอคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์หมอพอดีว่าเห็นมีข่าวที่เขาแชร์กันในโลกโซเชียลนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องของการใช้อะไรนะคะใช้เข็ม
ครับ เข็มต่อปากนิ้วครับ
ใช่ค่ะรักษาผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองเฉียบพลันได้ข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงคะคือแค่อ่านนี่รู้สึกมันแปลกๆเลยนะคะอาจารย์หมอ
โรคอัมพาต ครับ ครับถูกต้องครับเมื่อเราอ่านเราก็คิดว่ามันแปลกแน่นอนครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์หรือหลักฐานทางการแพทย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใดๆนะครับแล้วก็ข่าวนี้เนี่ยก็ไม่มีที่มาที่ไปในการอธิบายเลยครับ
ค่ะ อืม
ก็เป็นข่าวที่ไม่จริงครับไม่จริงแน่นอน
ค่ะ โอ้แต่เขาแชร์กันแบบน่าตกใจมาก
ใช่ครับความไม่จริงเนี่ยส่วนใหญ่มักจะแชร์กันอย่างรวดเร็วเพราะ
ค่ะ อืม
คนก็เห็นว่ามันแปลกก็น่าสนใจก็แชร์กันต่อครับซึ่งจริงๆแล้วคนที่เป็นอัมพาตนะครับที่มีอาการสงสัยอัมพาตเช่น
ค่ะ
ปากเบี้ยวหลับตาไม่สนิทแขนขาอ่อนแรงพูดไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดการรักษาที่มีประโยชน์มากที่สุดก็คือการไปโรงพยาบาลขนาดใหญ่ทันทีครับในปัจจุบันนี่คือการรักษาที่ดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ ต้องเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์หมอ
ใช่ครับส่วนที่ว่าต้องเป็นขนาดใหญ่เพราะว่าถ้าเป็นไปได้เราต้องไปโรงพยาบาลที่มีเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองครับ
ค่ะ โอ้ค่ะ
เพราะว่าพอไปถึงปุ๊บเนี่ยการรักษาที่ดีที่สุดก็คือการเข้าสู่เขาเรียกว่าการรักษาด้วยระบบทางด่วนโรคอัมพาต
ค่ะ
ซึ่งถ้าโรงพยาบาลที่มีเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองคุณหมอเขาก็จะส่งตัวเข้าไปเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองทันที
ค่ะ
เพื่อที่จะวินิจฉัยได้ว่าหนึ่งเป็นโรคอัมพาตจริงหรือไม่
ค่ะ
ถ้าเป็นจริงนั้นเป็นชนิดสมองขาดเลือดหรือว่าเป็นเลือดออกในเนื้อสมองซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
การรักษาจะแตกต่างกันครับกรณีที่เป็นสมองขาดเลือดเนี่ยการรักษาก็คือถ้าไม่มีข้อห้ามใดๆเราก็จะให้ยาละลายริ่มเลือดซึ่งก็จะมีโอกาสหายดีเนี่ยประมาณ
ค่ะ ค่ะ
50% ของคนที่เป็นเลยครับนั้น
อ๋อค่ะ
อันนี้คือเหตุผลที่ว่าทำไมต้องไปโรงพยาบาลขนาดใหญ่ที่มีเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองเราพบว่าถ้าเราไปโรงพยาบาลขนาดเล็กเนี่ยหนึ่งนอกจากเราจะเดินทางไปแล้วเสียเวลาไปแล้วเนี่ย
อืมอืม ค่ะ ค่ะ
การที่เราไปโรงพยาบาลขนาดเล็กเขาก็รักษาไม่ได้เขาก็ส่งต่อเข้ามาโรงพยาบาลขนาดใหญ่อีกทีหนึ่งฉะนั้น
ส่วนต่อ ค่ะค่ะ
ถ้าเราว่าโรงพยาบาลขนาดใหญ่ที่เราห่างจากจุดที่เราไม่สบายเท่าไหร่เนี่ยอันนั้นจะเป็นสิ่งที่ดีมากซึ่งจริงๆแล้วในปัจจุบันเราก็มีแอปพลิเคชันไว้ให้เราเช็คไว้เรียบร้อยเลยครับว่า ถ้าเราเจ็บป่วยอยู่จุดไหนของประเทศไทยนะครับถ้าเราใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่าแอปพลิเคชัน
อืม
Fast Track หรือภาษาไทยเรียกว่าทางเรียกรถพยาบาลเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันจะมีข้อมูลให้เลยครับว่าถ้าเราอยู่จุดหนึ่งจุดใดของประเทศไทยโรงพยาบาลขนาดใหญ่ที่ว่าถึงเนี้ยอยู่ตรงไหน
อืม
ห่างจากจุดที่เราอยู่เนี่ยกี่กิโลเดินทางด้วยวิธีไหนจะบอกให้เสร็จเลยครับว่าโรงพยาบาลขนาดใหญ่นั้นคืออะไร
อืม ถามอาจารย์หมอนิดนึงค่ะถ้าอย่างนี้เนี่ยอาการพวกนี้เนี่ยจะรอได้ประมาณสักเท่าไหร่คะกี่ชั่วโมงเป็นชั่วโมงไหมคะกว่าจะถึงโรงพยาบาลเนี่ยค่ะ
ไม่รอใดๆเลยครับคือควรจะไปให้เร็วที่สุดแล้วก็
ค่ะ ให้เร็วที่สุดค่ะ
ช้าที่สุดเนี่ยไม่ควรจะเกิน4 ชั่วโมงครึ่ง
ไม่เกินควรจะไม่ควรจะเกิน4 ชั่วโมงครึ่งคือถ้าหากว่าเป็นอย่างในต่างจังหวัดอ่ะ
แต่ ที่สุดเท่าไหร่ที่ดี
งั้นถามทางอาจารย์หมอถ้าอย่างเป็นในต่างจังหวัดอ่ะมาบางคนอาจจะไม่ได้เข้าถึงเรื่องของแอปพลิเคชันหรืออะไรบ้างเป็นชาวบ้านทั่วๆไปใช่ไหมคะโรงพยาบาลประจำจังหวัดมีไหม
ครับ ครับ มีครับมีทุกโรงพยาบาลประจำจังหวัดครับตอนนี้ทั่วประเทศไทยโรงพยาบาลอำเภอก็คือโรงพยาบาลขนาดใหญ่
อำเภอล่ะคะ อ๋อ
เช่นโรงพยาบาลที่ขนาดมีจำนวนเตียง100เตียงขึ้นไปอะไรส่วนใหญ่จะมีครับตอนนี้ก็มีทุกจังหวัดนะครับที่มีโรงพยาบาลชุมชนขนาดใหญ่
โอเคค่ะ อืม ค่ะ อ๋อค่ะค่ะก็คือไปโรงพยาบาลอำเภอก่อนได้แล้วเดี๋ยวถ้ายังไงคุณก็จะมีที่ตรวจได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ได้ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อโอเคเพราะนั้นก็คือไม่ต้องมารักษาเองไม่ต้องมาลองทำอย่างที่เขามีการแชร์กันในโลกโซเชียล
ไม่ ห้ามลองโดยเด็ดขาดครับเสียเวลาแล้วก็หมด
อืม อันตรายด้วยไหมคะเพราะดูว่ามันอันตรายเหมือนกันนะคะค่ะ
อันตรายด้วยครับถูกต้องครับ ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นอย่าทำอะไรอย่างนี้รีบไปหาคุณหมอก่อนเลยหรือไม่ก็ใช้แอปพลิเคชันที่ทางอาจารย์หมอบอกมานะคะอันนี้คือดาวน์โหลดได้ทั้ง
ครับ
Android แล้วก็
ดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และ
ค่ะ
iOS เป็นแอปพลิเคชัน
อ๋อค่ะ
ครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยครับ
ค่ะค่ะปัจจุบันนี้ใช้เทคโนโลยีมาเรียกว่าเป็นประโยชน์มากขึ้นนะคะแล้วเดี๋ยวนี้คนก็เข้าถึงสมาร์ทโฟนกันมากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นดาวน์โหลดเอาไว้ไม่คือถือว่ามันเป็นประโยชน์มากนะคะ
ครับ ครับ เป็นประโยชน์จริงๆครับ
ค่ะแล้วก็บรรดาพวกข่าวที่แชร์กันมาในโลกโซเชียลก็ถ้าไม่มีที่มาที่ไปอ่านแล้วแปลกๆก็อย่าไปเชื่อถือเลย
ครับ
แต่น่าแปลกเหมือนกันนะคะอาจารย์หมอหลายคนพออ่านปุ๊บแล้วเชื่อทันทีเหมือนกัน
ใช่ครับ
น่าแปลกมากนะคะค่ะค่ะขอบคุณมากเลยนะคะอาจารย์หมอคะ
รับยินดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะเนี่ยคุณผู้ฟัง นะคะข่าวที่เขาแชร์กันมาและอย่างข่าวนี้เนี่ยมันไม่มีที่มาที่ไปด้วยนะคะไม่ได้บอกแหล่งที่มาหรือว่าอะไรเลยนะคะแต่ก็ยังมีคนเชื่อนะคะก็อย่างที่ทางอาจารย์หมอรองศาสตราจารย์นายแพทย์สมศักดิ์ เทียมเก่าอายุรแพทย์ประสาทวิทยาภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นบอกค่ะถ้ามีอาการเนี่ยรีบไปหาคุณหมอเลยนะคะโรงพยาบาลประจำอำเภอหรือประจำจังหวัดนะที่เป็นโรงพยาบาลใหญ่ๆเนี่ยนะคะจะได้รีบรักษาได้อย่างทันท่วงทีนะคะเพราะว่าผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองเฉียบพลันนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะต้องมีวิธีการการรักษาที่ถูกต้องด้วยนะคะแล้วก็ยิ่งถึงมือคุณหมอได้เร็วที่สุดก็ยิ่งปลอดภัยค่ะ
1ปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก